สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแจกรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับจริงๆนะครับแต่จริงๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกนะครับ นี่ รถคันนี้ โอ้แจกจริงๆนะครับโอ้โห วันนี้ผมอ่ะจะมาแจกนะครับสำหรับคนที่มีรถไฟฟ้านะนี่ผมจะมาแจกนะครับ ซึ่งเสียงนี่จะมีเสียงหวีดด้วยนะ มีเสียงนี้ นี่ แต่ว่ามีไอ้คำว่าไฟฟ้าด้วยมีไฟฟ้าเปิดนี่ดูดูนี่โอ้โหอย่างเท่ นี่ที่มีที่เปิดไฟฟ้าด้วย มาตอนนี้นะครับ นี่จะมาแจกที่เฉยๆ อ่ะ โอเค นี่ อันนี้ นี่เปิดไฟ อยู่ด้วย อันนี้ อันนี้ตรง ตรงนี้มัน นี่เปิดไฟ เปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟซ้ายขวาเลย อืม อืมวันนั้นนะ อืมมีเสียง นี่เสียงเบรกก็มีนะ นี่ค่ะผมก็จะมาตรงนี้ โอเค ผมอ่ะจะมาแจกนะครับ โอเคทำไงก็ บ๊ายบาย